ขาตั้งกล้องไว้
เฮาสิได้เฮาสิได้ปลงผมนี่ตอนเที่ยงนี่เนาะอ้ายแม่นบ่ ช่วง น่าจะเป็นก้อนเที่ยง ของมื้อนี้ <coughs> มื้ออื่นก็เตรียม เตรียมผ้าเตรียมอิหยัง น้ำเดือดแล้ว
ไม่ต้องมา
สิห่วงไส ไปสวดให้ค่อยบวชนี่เด้อ ใช้เบิ่งหอยมาเบิ่งก่อน
อุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอปาลทังขมาทเมพันเต มายากตังปุญญังสัพ สามีนาอนุโมทิตาพังสามีนาปุญญังกตังมุญญัง ไมหัง
อุกาสะ
ทาตาพังสาธุ
วันทามิพันเต
สาธุอนุโมทามิ
สัพพัง อัปปะลาทัง
อุกาสะการุญยังกตวาปัปพชังเท
ขะมะทะ ขะมะทะ เมพันตัง
พระมันเทธเมพันเต
พันเต มะยากะตังไอ้ต้นต้นนี้หรอไว้ บทสวดอุกสะนี่
ครับ
เป็นบทแรกเลย เป็น อธิบายดูก่อนมีประสบการณ์
ท่องพร้อมกันนะอุกาสะไหม คำวันทาขอบวช อุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอปาลาทังขมาตเมพันเต
โยสะวันทามิพันเต พัง ทัง อย่าไว้เลยไหม
ขมาตเมพันเต
พันเตมะยะกะตัง
ปุญญัง
ปุญญะ ปุญ ปุญญัง สามินาอนุโม
สามินา นุโม ทิตาพัง
ทิภะ ทิตะพัง สามิ
สามินา
สามินากะตัง
ตัง
บุญญัง
ปุญญัง
ไมหัง
หัง ทาตาพัง
ทาตะพังสาธุสาธุ
สาธุ ทุ
อ
อนุโม
นุโมทามิ
ทามิ
อากาสะ กาลุยัง
กัตตวา
กะตะวา
ปัปพัชชัง
ปะพะชัง
เถทเมพันเต
เทพเมพันเต เอาคอยสิเจ้าเจ้าอ่านคอยสิตามก้นเจ้า
อะหังพันเต
อาหังพันเต
ปัปพาชังยาจามิ
พัดพา พา ยังวะ
ปัปพาชัง
ปับปับ
พาชัง
พาชัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยามปีอะหังพันเต
ทุติยัมปิอะหังพันเต
ปัปพาชังยาจามิ
ปะพะชังยาจามิ
ทุติยามปีอะหังพันเต
ทุติยัมปิอะหังพันเต
ปัปพัชชังยาจามิ
ปะพัช ชังยาจามิ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุขะ
นิสรณะนิพพานะ
นิสรณะนิพพานะ
สัจฉิกาลนัตตา สะ สัจฉิกาลนัตถายะ
สัตถิ
กาลนัต
กะละนะถะถายะ
ถายะ อิมัง
อิ อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
ขะเหตวา
กาสะกาสะ
ขะเหตวา
ขะเหตวา
ปัปพาเสถะ
ปัปภาเสขะ
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุ ปาทยะ
อุปาทายะ สัพพะอุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะเอาไม่ได้สามจบไป
เออสามจบมาละอันนี้เอาจบเดียวสัพพะทุกขะ
โอ้ สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สันชิกะละ
สันชิกะ ละ
ทัต
ถายะ
ทัตถายะ
ทัต
นัตถนัตถายะ
นัต นัต ถายะเอตัง
เอตัง กาสาวัง
กาสาวัง
ทัตตวา
ทัตตวา
ปัปพาเชทะ
ปปาเชทะ
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
เอออันนี้มันสามจบนะ
ไอ้ไอ้นี่ก็สามจบ เมื่อกี้นี่ก็สามจบ
เกสาโลมา
เกสาโลมา
นะขาทันตาตะโจ
นะขาทันตาจะโล ตะโจ
ตะโจ ตะโจทันตานะขา
ตะโจทันตานะขา
โลมาเกสา
โลมาเกสาเกสานี่คือผมบอก
ครับ อุกาสะวันทามิพันเต
อุกาสะวันทามิพันเต
สัพพังอปาลาทังขมะทเมพันเต
สัพพังอะมะ อะปะลาพัง
ลาทัง ขมะทเมพันเต
ขะมะ ทะเมพันเต
มะยากตังปุญญัง
มะ มะยากะตัง ปุญปุญญัง
สามีนา
สามินา
อนุโมทิตัพพัง
อนุโมทิตัพพัง
สามีนากาตังปุญญัง
สามินากะตังปุญญัง
ไมหัง
ไมหัง
ทาตัพพัง
ทาตะพัง
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อุกาสะกาลุญยังกัตวา
อุกาสะกาลุญยัง
กัตวา
กัต ตะวา
ติสรเนนะ
ติติสารเนนะ
สห
สห
สีลานิ
สีลานิ
เทธเมพันเต
เทธเมพันเต
อะหังพันเต
อะหังพันเต
สารณะสีลังยาจามิ
สารณะสี สีลังยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อะหังพันเต
อะหังพันเต
สารณะสีลังยาจามิ
สารณะสีลังยาจามิ
ตติยัมปิอะหังพันเต
ตาติยัมปิอะหังพันเต
สารณะสีลังยาจามิ
สารณะสีลังยาจามิ นะโม นะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอวังวะเถหิ หรือ ยะมะหังวะทามิ ตังเวเถหิ อ๋ออันนี้พระอุปสมบทบอกพระ อุปชา หน้า
ครับ
พึงรับว่า อะ
อามะพันเต
อามะพันเต อามะแล้ว ต่อไปรับศีลที่บทดังนี้ พุทธังอาละ อาละนังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติ ยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พระอุปชาติสรณะทะมะ นัง นิ ชิตัง อามะพันพันเต เขาตอบเนี่ยอามะพันเตเนาะ พระอุปชา ต่อไป ให้สามา ทานศีลตามท่านดังนี้ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะ